一起吧，啊、一起吧，啊、一起吧，啊、一起吧。

เชื่อเหลือบนโจรเนาะเพราะว่าอยู่ๆอยู่ๆตื่นขึ้นมาก็ได้ทองอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเนาะแบบดีใจอ่ะใช่ป่ะใครได้ก็ดีใจอย่างเงี้ยไมีไหมให้ผักบุ้งอะไม่ผักบุ้งผักบุ้งอะส่งเยอะมากจะไม่ได้ตอนแรกมันอยู่ตรงนไ้นพอส่งไม่เช้าซื้อจากเซเว่นสาขาเนี้ยมาแจกร้านหนึ่งทองอยู่ไหนครับทองทองอะโรโอ้โหลดละผู้ทังน้อยไงผักบุ้งอ่ะไอชิตันซื้อเซเว่นเนี้ยใช่ ไม่ใช่ค่ะขายอะไรอ่ะขายอะไรขายอะไรใช่ป่ะเฮีบุ้งเฮีบุ้งใช่ป่ะครับตรงด้วยมาแล้วคุณบุ้งครับเราเจอคุณใช่ป่ะฮะเชื่ออะไรชื่อผักบุ้งเลยฮะชืผักบุ้งเราแม่ได้ส่งหรือเปล่าฮะส่งมาส่งแม่ส่งทุกวันนะคะได้รยแล้วแต่เขาดินอยู่เราเราเรานุณ สวยแล้วครับสวยแล้วครับทุกคนหยุดนะเราเจอคุณผักปุ้งแล้วนะะตัวจริงนะครับที่ซื้อจากอ้าวเซเว่นสาขานี้นะฮะคุณตั้งต้อใส่มาบ้างเมื่อกี้ผมอ่านผิดนะตอนน้องลงมาคุณอะไรคุณผักปุ้งได้อโฟนนะฮะไม่ใช่ได้ร้านคือทำงานอยู่ที่โรงแรมค่ะก็่งแล้วไง ก็ไม่ใช่สารุตค่ะคืออย่างบางทีแบบเวลาไปหาลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เพิ่งซื้อน้ำกินเมื่อตอนกลางวันนะค่ะแล้วทีมงานเขาคงบอกว่าได้ไอโฟนแล้วก็คือแมสเซจมันเข้ามาว่าได้ทองคือทำไมติดการไปหมดเลยใช่คือเขาบอกว่าคนดีเนี่ยอยู่คือมันมีมันมีแมสเซจนะค่ะคือคือแมสเซจเนี่ยบอกว่ารหัสเนี่ยห้าห้าสามส่วนติดต่อสามเก้าห้าหนึ่งได้ทองแต่คือตอนแรกทีมงานโทรมาบอกว่าได้ไอโฟนก็คือคือตอนแรกคิดว่าโดนหลอกเดี๋ยวช่วยกดต่าบวันให้เขานดีงว่าเขาได้อะไรขอขอขอที่ตรวจหน่อยฮะ เขาได้รางวัลอะไรทองมูลค่าหนึ่งล้านบาทได้ไรนะทองมูลค่าหนล้านบาทเอารับทองคำมูลค่าหล้านบาทฝาฝาคุณอยู่ไหนให้หรอฝาอยู่ไหนฝาอยู่ที่พี่พี่ได้ไม่เจใอะค่ะคุณชมไม่เกี่ยวที่พี่พี่ไดเดี๋ยวๆก่อนครับแม่เสร็จในโทรศัพท์มีทุกคนครับ คือะไรครับทุกคนครับยื้ไรอเาของเายืนหนึ่งของเาืือทไมอะทาไมตอนตอนนี้เป็นคือเป็นเจ้าของโรงแรมอยู่แล้วใ่ไมฮะไม่ใช่คือเป็นพนักงานอ่ได้ร้นวได้รแล้วพได้ร้นี้จะเป็นพนักงานต่อไหมยังทำอยู่อะค่ะหย่ายันทต่อไปค่ะมีมีฝันไหมที่อยากได้ช่ง จริงๆเราอยากได้อะไรที่ทำมุ้นเก็บเงินเนี่ยอยากได้อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวตื่นแล้วบอกได้ไหมคะคือเอาไปให้แม่ค่ะให้แม่ทำบ้านต่ออะค่ะบอกพี่แจ็จริงๆเรามีความหวังใช่ไหมน้องเออเขามีจริงๆเขาไม่ได้หลอกลวงเอาแสดงความยินดีเอกครับเออก็ดีเหมือนกันนะรางวัลนี้เขาเออเขาดีจริงๆไงเขาไม่หลอกลวงนะเออใช่ โดนแกงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยรู้ไหมใครอัมรู้ไหมใครอัมที่นี่นี่อัมไรเซลตัวอัมเลยหล่อไหมหล่อไหมยังไม่มีแบงยังไม่มีแฟนยังไม่มีแฟนนะตอนแรกเขาบอกว่าได้ไอโฟนเป็นไงตอนนั้นพอได้ไอโฟนก็เขาบอกว่าที่ไดคือตอนแรกหนูว่าทำไดยังไงทำได้ยังไงเขาบอกจริงราคาอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือตอนแรกแบบคือหนูว่าจะคือหนูว่าโดนแกงเพราะว่าเหมือนแบบคือคือไม่ไม่ได้คิดว่าจะได้เพราะว่าเราเราก็มี ติ๊งเลยนะค่ะแต่ยังไม่ได้เลือกใครโอ้โหอะไรนะแล้วพอดีแล้วโอ้ยฮอตใจด้วยฮอตฮอตค่ะก็ชื่นชมมะค่ะในการทำงานของคุณตาลนะคะก็คือคือปลื้มคุณตาลนะคะตั้งแต่ตอนที่แบบเห็นน้ำท่วมแล้วก็แบบหลายๆอย่างที่คุณตาลคอยออกมาช่วยเหลือนะคะคืออย่างจันจะเห็นข่าวท้องท่อง เาชอบรถนี้ค่ะทำรถนี้ที่สุดคือจะเป็นรถคันนะคะของรับขอเขาเลยขอจักแท่งนี้ก็ดีอะไรนะขอจักแท่งนี้ก็ดีใช่ไหมเอาปากกาไปละใส่ตึ๊งหอเขาดีขมอเขาเอาอพี่จะให้ปากกาผมอ่ะเออคุณจโอเคไหมอ่ะให้ปากกาไม่ทำไมอ่ะเอาทองเอาทอง ที่เขาให้เพิ่มอีกหนึ่ง้านใช่ไหมคะอยากอยากได้มาแจกหนึีบ้างรออยู่รอฟังตันโทรหาอยู่นะคะมั่งเหมือนเราจะได้มากเราู็ฝางเหมือนกันกินดีชิตตันอย่างเดียว